เย้ในที่สุดก็มาฮอดเมืองแทมเปเร่ ตอนนี้เวลา ห้าโมงสามสิบห้าพอดี ไปไปสิพัก อยู่ฝั่งนั้น Holiday Inn Holiday Inn อยู่ไกลๆหั่นนี่ประมาณห้านาทีก็น่าจะฮอดย่างไป ส่วนอาหารเช้าที่โรงแรม Holiday Inn เนาะก็ มี ไข่ออมเล็ตแล้วก็มี ไส้อั่วดำเนาะน่าจะเป็นไส้อั่วที่เฮ็ดมาจากเลือด นี่ก็เป็นถั่วอบใส่ ซอสเนาะ แล้วก็มีไข่ต้มไข่ต้มมีให้เลือกสี่นาทีกับเจ็ดนาที ส่วนเครื่องดื่มจะมีชากาแฟแล้วก็ มีน้ำส้มคั้น น้ำแอปเปิ้ลแล้วก็น้ำลิงคอล์นเบอร์รี่ อันนี้ก็เป็นน้ำลิงคอล์นเบอร์รี่จะคล้ายกับน้ำบลูเบอร์รี่แต่บ่แม่นเนาะ เรากำลังจะไปพิพิธภัณฑ์มูมินกันเนาะ เบิ่งจากแผนที่โรงแรมเราอยู่อยู่จุดนี้เนาะแล้ว พิพิธภัณฑ์อยู่จุดนี้ แล้วเราจะย่างมานี่ใช้เวลาประมาณสิบนาที นั่น museum Moomin museum ไปเข้าไปข้างในนั่นเอง สบายดีมูมิน ตอนนี้เราก็ได้มา ฮอด พิพิธภัณฑ์มูมินแล้วเนาะเราก็เราก็จะได้เข้าไปซื้อบัตรผ่าน ได้ปีมาแล้วสองใบ ใบละ สิบสี่จุดห้า ยูโร ราคานี่แม่นราคาสำหรับผู้ใหญ่ หลังจากที่เราได้ปี้มาแล้วเนาะเราจะเข้าไปในเราต้องเอาปี้เข้ามาสแกนนี้เพื่อให้ประตูมันเปิด หลังจากประตูเปิดแล้วเราก็เข้าไป บุคคลสำคัญที่มีส่วนในการให้กำเนิดมูมินคือโทเว ยันสัน นี่แม่นช็อกโกแลตมูมิน ไปซื้อของที่ระลึกจาก มูมินเนาะ มีน้ำมูมินด้วย น้ำมูมินเอาบ่ โอ้วิวสวย วิวรถไฟ นี่มาขอพรที่โบสถ์เนาะว่าอยากกลับมาอีก แต่มื้อนี้โบสถ์บ่เปิดเนาะก็เลยว่าเพิ่นก็เลยขออยู่ข้างนอกนี่ ฮอดแล้วตลาดเอ่อ คริสต์มาสเนาะ ก็รอ
Tyttömäinen työ.
มีหลายแบบเลยเนาะ สีใดก็มีหมดเนาะ
For everyone to enjoy. Standing up close by the Christmas tree, glimmering light, I am right where I wanna be. I will be home for a couple of days.
อยู่ในตลาดคริสต์มาสนี่ก็จะมีสินค้าหลากหลายประเภทเนาะ มีทั้งเครื่องดื่ม มีทั้งของที่ระลึก มีของกิน มีของใช้ ก็มี มีหยัง มีปลาร้าสำเร็จรูปแด่ แล้วก็มีเนื้อกวางเรนเดียร์แด่ หาเนื้อกวาง
Drinking up wine by the fire. Don't care of anything else.
Junabiisi. Että viina on paras villapaita.
Some kind of love, my friend. I pray it will never end. Do you like to be here too? It's Christmas. Outside
ສະຫຼຸບເອົາອັນກ່ອງໄຂ່ເນີຍໄປກ່ອງໜຶ່ງ
You and me tonight. I'll spend all this Christmas with you. Oh, it's such a charm that you're up in my arms. There's nobody at the door. You said
ໂອ້ ອັນນີ້ຄືວ່າງາມດີເນາະ ທາງໃນມັນໜ້າຈະແມ່ນຫ້ອງ ໜ້າຈະແມ່ນໂຮງໜັງບໍ່ນີ້
Present, come over.
ອາຫານເຢັນທີ່ແທມເປເຣເນາະ ຫ້ອງມື້ນີ້ເຮົາເລືອກເປັນ fish and chip ແລ້ວກໍຮອດດອກເນາະ.